สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากะมาถึงทงถึงไฮ่ถึงนาแล้วครับ หลังจากเมื่อคืน โอ้ นอนสะดุ้งอยู่เบิดคืน นอนบ่หลับนะครับ ตื่นขึ้นมาเปิดยูทูบเบิ่ง เฮ้ย เสี่ยเอกหนองคู ไปใส่หนูว่าซั่น เอาหนูพาดพิงผมบัดนี้ ผมก็เลยอดบ่ทนทนบ่ไหวครับ ต้องลงทงลงทามาหาหม่องแก้มือ สู้กับลาวแล้วครับผม บัดนี้บ่าวเอกมาฮอดทงแล้ว เฮ้ย มาทางนาแล้วครับมื้อนี้ ก็เลยสิไปหาเบิ่งหม่องทางหนู ฮูหนู ว่ามันสิมีหม่องพอได้สู้กับเอกหนองคูบ่ ไปพี่น้องเบิ่งทางหนูกันครับ ครับพี่น้อง บัดนี้มาแล้ว เราก็สินำหาทางหนูซั่นตั๊ว โอ้ย เขาเจ้าใส่ลอบ เขาเจ้ามายามลอบ ปลาน้ำคลองเต็มอยู่เลยครับ งำนา ดูจ้ะ หัวปลาไหม ปลาซิวบ่ ไป เกี่ยวแปดเบิดแล้วครับ แม่นบ่นี่ หนูบ่นี่ ต้องหาหม่องแก้มือแล้วครับ โพนหลายอยู่แท้ แต่ว่าหนูมันสิเฮ็ดฮูแล้วไป โอ้ เฮ็ดทางแล้วไปตอนนี้ อาจสิอยู่แต่นำฮูแล้วกระโดดหากินแบบบ่เป็นเที่ยวทาง โดดออกหากินเลยซี้นะ อุ้ย ลมแฮงครับพี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลา เกี่ยวแปนทงเบิดล่ะ ที่เบิ่งนำโพน เบิ่งโพนนี่กันเนาะ มีทางไป บ่ทันเห็นปานใด ทนบ่ไหวแล้วครับ ต้องสู้แล้ว ถืกพาดพิงเบิดคืนเลย โอ้ เพิ่นได้ตัวใหญ่ด้วย เราต้องสู้กันแล้ว เสี่ยเอกหนองคู ย่างทางนี้ก็ได้ โพน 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 สิอยู่นำโพนนั่น หนู โพนสิอยู่นำหนู หนูสิอยู่นำโพน นี่บ่ มันก็บ่ทันเฮ็ดทางปานนี้นะ ลักษณะไม้แบบนี้หนูท้องขาวมักอยู่ นี่ ต้นนี้อันนี้ ต้นคิ้วๆ นี่ นั่นเด้อ ฮูหนูท้องขาวตัวนี้ ฮอยแล่นอยู่ครับ มันออกหากินนี่ เจ้าหนูท้องขาวมันมักไต่นำต้นไม้ นี่ ไต่นำง่ามันจังซี่ มันบ่ค่อยเฮ็ดทาง เฮ้ย มีแต่หม่องมันไต่ตัวนี้ ต้นไม้แบบนี้มันไต่ดีปานหยังแล้ว ก็บ่ค่อยเห็นทางหนู อุ้ย น้ำมันก็สิได้ลุยน้ำขี้ตมเด้อบัดนี้เนาะ ลุยก็ลุย สายลุยซะอย่าง สายคุยไม่ลุยหรอก <laughs> สายลุยไม่คุยหรอก สายลุยไม่คุยนาน อันนี้สายคุยไม่ลุยหรอก นี่ ไปทางนี้ ไปทางคันแทครับ ก็ย่างได้สาได้ ไป ขอบคุณจังต่อ เปลือกหอยเชอรี่เต็มอยู่ครับ บ่ทันนกปากห่าง ปากห่าง นกเจ้านกย่าง ก็ยืนเฝ้าเลยพี่น้อง ให้มันเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง เลี้ยงนา นี่ มีแต่ฮอยนกซี่มันกินเบิด เต็มเลยครับ โอ้ย นี่คืออะไร โอ้ <laughs> ฮอยนกกิน มายืนเฝ้าเลย ไอ้ ควยหนูควยเอ๋ย มีบ่ยัง บ่เห็น บ่ค่อยมีว่ะ บ้านอุ้งอิงนี่หลายหลาย ยอมเลย ทางนี้คนหากิน เขาเอิ้นหยังก็ มันโพด ดูยางโพด นี่ครับ นี่ ขนาดในโพรงมันยังบ่ค่อยมีฮอย เบิ่งพุ่มนี้ก่อน มันเคยเห็นมันเอาบักหอยมานั่งเก็บ นั่งจกกิน หนูก็ได้ ซิวบ่ นี่อยู่ มันบ่เป็นทาง นี่ ฮอยเป็นแปนนี่มันแม่นอยู่ ฮอยมันแล่น เบิ่งติล่ะ ฮอยมันขวัด ฮอยหนูเลยครับเนี่ย ฮอยหนูกิน สิไปอยู่ไส ผู้สะบ่ อ้าว เห็นห้อยเที่ยวแล้วครับน้อยๆ แต่มันบ่ทันเป็นทางดี โอ้ย อยากเตียนตอดว่ายังไง โอ้ย หาบ่ม่วนดอกกันแบบนี้ จื้น น้ำบ่ทันบกครับ น้ำยังไม่แห้ง บ้านอุ้งอิงพอดีพอดี น้ำพอดีกับเขา แต่ว่าเกี่ยวแบบ เกี่ยวน้ำเป็นหน้าดินเลย บ่แม่นหน้าน้ำ อันนี้เป็นเกี่ยวหน้าน้ำอยู่ครับ มันต้องมีสิ มันต้องมีที่ใส่สิ นี่ทำไมไม่เห็นเลย มันสิอยู่ฮูแบบนั้นนะครับ นั่นฮูมัน มันต้องมีที่ใส่สิ ว่าคันหรือว่าคันดิ เผาไวๆ เลยคนเลย มันจะมักเผาผู้สัตว์ กอไผ่ผมปลูกไว้มันก็เหลือติ ช่างมันนะฮะ ทางโลกครับ เอ๊ะ มันมีขวยหนู เอ้า สาบักใหญ่บ่มีหนูนะ บ่มีฮอยมีทางเลยติ เอาแล้วมันไปอยู่ไสเบิดหนูบัดนี้ โอ้ย บัวผมหลอดอยู่ก่อนหนึ่ง ปลาลูกคอกหลายๆ นี่มันอยู่บ่เนาะ ปลูกสี่ต้นรอดสองครับไผ่ อันนั้นถ้าผมบ่ถางเหง้ามันออกไว้ มันก็สิมาเผาของผมเบิดละ พวกมาใส่หยังเกาะ ใส่บังลั่นไหม ใส่เอียน ใส่ปลาไหล ไม่มองไปตามีมันก็บ่มีนะ ก็บ่เห็นขวยหนู ไปเบิ่งโพนหญ้าคาออกมองกบนั่นก่อนครับ มาฮอดแล้วบัดนี้ มีบ่ มันกะสิอยู่แบบนี้แหละครับ เห็นบ่ บ่ได้แล่นเป็นทาง ของเป็นแปลน ทางก็บ่ทัน โอ้ย มีอยู่นี่เด้ เห็นแล้ว ทางมันแล่นบ่ชัดเจน นี่เป็นทางอยู่ครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งบ่ออก ผมก็เกือบเบิ่งบ่ออก นี่ละ หม่องมันเป็นทางอยู่ โพนนี่มี เห็นทางมันแล้ว โอ้ย มันอยู่ไสหึ นี่เด้ รูมัน นี่ เห็นฮอดเปลือกบักหอยครับ มันเอาเข้าไป นี่ ใส่ก็สิได้ใส่โพนนี่ละ นี่เด้อ มันก็แล่นปะปาย บ่แล่นเป็นหม่อง บ่แล่นเป็นทาง นี่ มันแปลนเนี่ยก็ฮอยมันแล่นแหละครับ แต่ว่า โอ้ย นี่ฮูหนึ่ง แต่ว่ามันบ่แล่นเป็นทาง นี่หนึ่งรู หลุดไปแล้วครับ หลุดไปแล้วสองจังซั่น โอ้ มันเอาหอยมานั่งกินถึงเหง้าไม้ มาตรฐาน ไปนี่เด้ เอาลุย ฮึบฮึบฮึบ โอ้ย โอ้ เกือบตกหล่ม บวบ <laughs> ดึงเกือบกันไม่ดอก นี่ มันอยู่ทั่วทีปครับ โอ้ มันลำบากกว่าบ้านอีหลาของหญิงเว้ย <laughs> ต้องไปหาอยู่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ต้องไปหาใส่แข่งกันอยู่พุ่นล่ะ มีน้ำมันบ่ทันบก มันสิมีแท้ละสิเป็นทางแท้ละแต่ว่ามันกระจายอยู่ไสก็บ่ฮู้หนูแถวนี้ น้ำบกต้องมาเบิ่งอีกหรอก อันนี้มันยังเป็นน้ำจอกๆแจ๊กๆอยู่มันก็หากิน ทั่วทิพย์ทั่วแดน โดดน้ำเฟียงน้ำไห้น้ำนา มันบ่ได้เลียนเป็นห้อย ก็ยังทางบ้านหนองคูครับ โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้อง เขาเกี่ยวแล้วอีพอแล้วมาเกี่ยวแต่มือได้บุญ เอาครับพี่น้องก็สิขออนุญาตจบคลิปว่าสิเอาหนู รัตนบุรีไปสู่ครับหนูศรีสะเกษ ทางหนองคูบ่คือดอก มันบ่มีห้อยบ่มีทางครับ หากินปลาป่าอยู่น้ำบ่ทันแห้งพี่น้อง เอาก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ตัวขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปสู่กันอยู่พุ่นละบ้านหนองคูพุ่นละเดี๋ยวหามือไป หามือเล่นงานตะพุ่นก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับสวัสดีครับผม